ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ที่ 28 เดือนที่ 4 ในหัวข้อเรื่อง จงต่อต้านความพยายามของพวกเขา ถึงกระนั้นเรากล่าวถึงปัญญาในท่ามกลางคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ไม่ใช่ปัญญาของยุคนี้ หรือของอำนาจครอบครองยุคนี้ ซึ่งกำลังเสื่อมสูญไป 1 โครินธ์บทที่ 2 ข้อที่ 6 พี่น้องคะ การทำความคุ้นเคยมากขึ้นกับพระคำและปล่อยให้พระคำสถิตอยู่ในคุณอย่างบริบูรณ์นั้น เป็นสิ่งที่สำคัญ นี่สำคัญเพราะว่าเราอยู่ในยุคสุดท้าย และบุคคลและกลุ่มบางกลุ่มได้คิดแผนการอันชั่วร้าย ที่จะก่อให้เกิดความเจ็บปวด ความยากลำบากอย่างบอกไม่ถูก ความอดอยาก ความพินาศอย่างป่าเถื่อน และความตายในโลก แต่ด้วยพระคำที่อยู่ในหัวใจ และบนริมฝีปากของคุณ คุณสามารถต่อต้านความพยายามของพวกเขา และทำให้สูญเปล่าได้ จงอ่านข้อหลักของเราในฉบับ Amplified Classic ซึ่งกล่าวว่า เมื่อเราอยู่ท่ามกลางคนที่เป็นผู้ใหญ่เต็มที่ เราจะให้ปัญญาที่สูงกว่าความรู้ในแผนการของพระเจ้าที่ก่อนหน้านี้ถูกซ่อนไว้ แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ปัญญาในยุคปัจจุบันนี้ หรือของโลกนี้ หรือของบรรดาผู้นำและผู้ปกครองในยุคนี้ ที่กำลังถูกทำลายลง และที่ต้องเสื่อมสูญไป พี่น้องคะ จงสังเกตว่าผลของการพูดสติปัญญา ซึ่งก็คือการพูดพระคำ ปฏิปักษ์ก็ท้อใจ แผนการของมันก็พังทลายลง และสูญเปล่า พระเจ้าไม่ได้ทำอย่างนั้นจากสวรรค์ ไม่ มันเกิดขึ้นผ่านทางเรา เราเป็นขวานรบ และอาวุธสงครามของพระองค์ เยเรมีย์บทที่ 51 ข้อที่ 20 เมื่อปรึกษาถึงการกระทำและกิจกรรมต่างๆของคนอธรรมและไร้เหตุผล ขุนนางศักดินาที่พยายามจะทำให้มนุษย์และชาติให้เป็นทาส จงเป่าประกาศเฉพาะสิ่งที่พระคำกล่าวไว้เกี่ยวกับพวกเขา พระคำบอกว่า พวกเขาถึงวาระที่จะล้มเหลว จงพูดความจริงเกี่ยวกับความล้มเหลวของพวกเขา จงเป่าประกาศว่า ภายใต้เงื้อมมือของวาระอันเลวร้าย พวกเขาไม่พบจุดยืน ไม่เจริญ และไม่มีความก้าวหน้าใดๆในการต่อต้านคริสตจักร และประชากรของพระเจ้า ผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นสถิตอยู่ในเรา ดังนั้นแผนการชั่วร้ายของซาตาน และลูกสมุนแห่งความชั่วร้ายของมัน จึงถูกกำหนดให้เหี่ยวเฉาและพินาศ ในขณะที่เราคริสตจักรเดินต่อไปในชัยชนะ ฮาเลลูยา พี่น้องคะ จงระลึกว่าในยุคคริสตจักร พระเจ้าไม่ได้มอบโครงสร้างของรัฐบาล กลุ่ม หรือบุคคลที่มีอำนาจในการควบคุมทั่วโลก เฉพาะสิ่งที่เราคิด คริสตจักรอนุญาตเท่านั้นที่จะเกิดขึ้น งานและความรับผิดชอบของเรา คือการทำให้น้ำพระทัยของพระบิดาเกิดขึ้น ดังนั้นในการอธิษฐานและด้วยคำพูดของคุณ จงบังคับใช้และให้น้ำพระทัยของพระบิดาเกิดขึ้นบนแผ่นดินโลก ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ความชอบธรรมและสันติสุขของพระองค์ มีชัยเหนือประชาชาติต่างๆในโลกทุกวันนี้ นั่นคือมนุษย์ทุกคนได้ยิน มองเห็นและมีประสบการณ์กับความดีงามของพระองค์ เพราะว่าแผ่นดินโลกเต็มไปด้วยความดีงามของพระองค์ การงานทั้งหมดของปฏิปักษ์ถูกขัดขวาง และคนที่มีจิตใจทุจริตจะไม่ดำเนินการต่อไป เราปกครองผ่านทางพระคริสต์ทั่วแผ่นดินโลก ความชอบธรรมของพระองค์ปกคลุมจิตใจของมนุษย์ อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์